สวัสดีครับผู้กอง
ครับสวัสดีครับ
ผมอยากให้ผู้กองได้พูดถึงต้นข้างหลังผู้กองนิดหนึ่งต้นเนี้ยที่ผู้กองเคยถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับต้นนี้นะครับ ตอนนั้น
ต้นนี้ก็ช่วงนั้นมันขาดคอไม่มีลูกเลยนะครับ ก็ผมก็ซื้อเอา อาหารพืชสูตรฮิวมิกสูตร2มาใส่นะครับก็ใส่ได้ไปประมาณสัก5
อ่าฮะ
เดือนครับ5 เดือนก็
ครับ
เริ่มมีลูกที่สุกขึ้นมาครับทลายที่สุกขึ้นมาก็เป็นรอบคอนะ
เดี๋ยวนะผู้กอง ผู้กองใส่ตัวนั้นใส่กี่ช้อนตัวนี้
ใส่ไป2 ช้อน
2 ช้อนนะที่ว่าครั้งแรกใส่ไป2
ใช่ครับ
ช้อนนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันอายุสักกี่ปีสัก4 ปี3 ปีกว่า
ประมาณ4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่งนะ
ครับผม
พอ2 ช้อนพอได้นะแต่คือก่อนหน้านั้นคือมันไม่มีทลายเลย
ใช่
มันเป็นผู้เลย
ใช่ไม่มีทลายเลยครับ
เป็นผู้เลยนะที่ผู้กองลงคลิปว่ามันเป็นตัวผู้หมดเป็นหมันหมดเลยนะต้นนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับต้นนี้
ยืนยันว่าต้นนี้นะที่ว่าติดขนำนะผมดูนะฮะ
ครับผม ใช่ครับครับ
รถผู้กองอยู่นี่นะและขนำอยู่นี่นะ <laughs> ต้นนี้เลยนะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นต้นไหนเดี๋ยวเอาไปเทียบกัน
ใช่ครับ
ทีนี้สิ่งที่ผู้กองสังเกตเห็นอันนี้คือต้นแรกครั้งแรกที่เราเอามาใส่
ใช่ครับ
ผ่านไปกี่เดือนนะครับเห็นผล
ผ่านไปประมาณสัก3 เดือนก็เริ่มเป็นแล้วครับเริ่มใช่เริ่มแทงครับ
มันเริ่มแทงมาแล้วนะเริ่มออกทลายแล้วนะ
ครับใช่ครับ
และทีนี้ที่ผู้กองประทับใจอีกอย่างคือ ครั้งแรกที่ได้แทงขายเลยเนี่ยระยะเวลาการสุกของมันใช้เวลากี่เดือนนะฮะ
ต้นนี้ก็ประมาณ5 เดือนต้นๆครับ5 เดือนกว่านิดมันก็สุกแล้วครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับเพราะผมยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมมันสุกเร็วครับต้น
อ่าฮะ
ครับผม
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจผู้กองเพราะว่าของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามันย่นระยะเวลาการเก็บเกี่ยว
ครับ
มันได้ธาตุอาหารที่ครบแล้วก็สมบูรณ์นะครับ มันเลยทำให้เขาเรียกว่าโตเร็วเจริญเติบโตได้เร็วแล้วผลโตเร็วสุกเร็วขึ้น
ครับ
5 เดือนกว่าแปลกใจเลยนะ
ครับ
คือตัวนี้เลยนะ
ใช่
ให้ดูอีกรอบนะฮะแล้วตอนนี้นะฮะไม่รู้จะกี่ชั้นกี่ชั้นแล้วนะครับ ไม่มีขาดแล้วนะฮะ ไอตัวผู้อันเดิมมันดอกไอดอกผู้เดิมมันยังอยู่แต่ว่าอันใหม่เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ รอบคอเลยจริงๆนะตอนนี้นะต้นที่เป็นหมันเนี่ยนะฮะโอ้โหดูมันขึ้นมาข้างบนนี่ไม่รู้จะกี่ชั้นกี่ชั้น เดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างอีกทีหนึ่งผู้กองยืนขนำตรงนั้นนะฮะนะขนำอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ นี่เลยแล้วใช้จริงด้วยผมเห็นที่ผู้กองข้างหลังขอโทษนะผู้กอง
ครับ
เนี่ยฮะถุงยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ นี่แหละใช้จริงฮะใช้จริง แล้วก็นู่นนะขนำอยู่นู่นแล้วซองผู้กองเก็บไว้ตัวนู้นเลยโอเค แล้วก็สุดท้ายอยากให้ผู้กอง ฝากถึง คนที่ทำสวนปาล์มอยู่ครับแล้วยังไม่เคยใช้ที จะ แนะนำให้เขายังไงดีครับผู้กอง
ครับก็ ท่านที่เกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับถ้าใคร ไม่เคยใช้ก็ทดลองใช้ดูก่อนนะครับ
ครับ
ซื้อครั้งแรกสัก2-3 ถุงก่อนก็ได้ครับทดลองก่อนนะครับ
ครับ
ก็ ทดลองก่อนใส่สักแถวหรือ2 แถวก่อนก็ได้เปรียบเทียบกันนะครับกับว่าปุ๋ยเคมีปกตินะครับว่าจะมีความแตกต่างกัน ผลลัพธ์ยังไงนะครับก็ต้องพิสูจน์เองนะครับ
ครับผม
ผมสำหรับของผมก็ถือว่าโอเคมากนะครับ
มั่นใจนะ
ครับผม
เอาตรงๆเอาแบบให้เห็นภาพชัดๆตัวเลขสมมติว่าผมให้คะแนน100เนี่ย ผู้กองให้คะแนนเท่าไหร่ครับไม่ต้องเกรงใจกันนะ
ครับก็ประมาณ80
ตามจริง 80นะ
ครับ
โอเคขอบคุณผู้กองมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับผม
ครับ